สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆของวง BNK48 กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ เป็นวันที่พิเศษของวง BNK48 อีกครั้งนะครับแล้วก็ ถือว่าพิเศษมากๆด้วยนะครับเพราะว่าเป็นวันครบรอบวันเกิดของน้อง น้องคนนี้เลยครับน้องเฌอปรางอารีกุลนะครับหรือแคปเชอร์ของวง BNK48 นั่นเองนะครับ ก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่านะครับไปเล่าถึงประวัติน้องๆของน้องกันเลยนะครับเพราะว่า น่าจะเล่ายาวแน่นอนนะครับ ก็น้องเฌอปรางอารีกุลเนี่ยก็เป็น member รุ่นที่1ของวง BNK48 นะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าวงมาเนี่ยน้องก็มีสถานะเป็น นักศึกษา คณะวิทยาศาสตร์หลักสูตรอินเตอร์ของมหาวิทยาลัยมหิดลคนหนึ่งนะครับที่ ใช้เวลาว่างอยู่กับการ แต่งตัวคอสเพลย์หรือ อยู่กับการเรียนอยู่ในห้องแลบ หรือ ทำอะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ สนใจ ใน 48 กรุ๊ปด้วยนะครับมี คามิโอชิก็คือยามาโมโตะไซยากะหรือไซยาเน่ของ AKB48 นะครับแล้วก็ มีโอชิก็คือโอคาดะนานะหรือนาจังนะครับ เนาะแล้วก็พอ มีโครงการประกาศ We Need You เพื่อหาสมาชิกเข้ามาร่วมวง BNK48 เนี่ยน้องก็ ไม่ลังเลครับรีบสมัครทันทีเพราะแค่อยากรู้ว่า คามิโอชิของน้องเขาต้องทำอะไรบ้างนะครับน้องก็อยากเข้ามาเรียนรู้ตรงนี้แล้วก็ ด้วยบุคลิกของน้องที่หน้าตาก็ถือว่าสวยแล้วก็มีบุคลิก ความมั่นใจความเป็นผู้นำสูงนะครับน้องก็ได้รับเลือกเข้ามาเป็น สมาชิกของวง BNK48 รุ่นที่1ในที่สุดนะครับแต่ว่า มันก็ไม่ใช่แค่ <laughs> จบเพียงแค่นั้นนะครับเพราะว่าวันที่เดบิวต์ของวงเนี่ย เปิดตัววงเนี่ยน้องก็ได้รับเลือกจากผู้บริหารแล้วก็ คุณครูทั้งหลายยกให้น้องเป็นกัปตันด้วยนะครับก็ถือว่า ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เด็กเขาเรียกชีวิตของเด็กสาวคนหนึ่งก็เปลี่ยนไป โดยสิ้นเชิงนะครับต้องแบกรับความกดดันรับความ รับผิดชอบมากมายต้องดูแลน้องๆพี่ๆเพื่อนๆในวงทุกคนนะครับ ก็ ผมว่าน้องสุดยอดจริงๆนะ บอกตรงๆเลยอ่ะมาว่ากันต่อ ใน ซิงเกิลแรกเนี่ยน้องก็ด้วยความที่เป็นกัปตันเนี่ยคนก็จะมองว่า ยังไงน้องก็ต้องติดอยู่แล้วล่ะแต่ว่าผมว่ามันน่าจะมากกว่านั้นนะครับน้องก็ปฏิบัติตัวดีด้วย แล้วก็พัฒนาตัวเองมาตลอดก็ซิงเกิลแรกน้องก็ติดในเพลงหลักก็คือ ไอตากาต้า แล้วก็อีก2เพลงด้วยนะครับก็คือโอโกเอะไดมอนด์แล้วก็365วันกับเครื่องบินกระดาษนะครับเพราะว่าซิงเกิลแรกเขาจะใช้ member 16 คน รวม3เพลงเลยนะครับก็ถือว่า เป็นซิงเกิลที่เปิดตัวและแนะนำให้ทุกคนรู้จักวัฒนธรรม 48 กรุ๊ปในบ้านเรามากขึ้นนะครับอาจจะ ไม่ประสบความสำเร็จมากแต่ว่า คนที่ชื่นชอบใน 48 กรุ๊ปก็ดีใจมากๆที่มันจะมี วัฒนธรรมแบบนี้เข้ามาในบ้านเรากันแล้วนะครับ แล้วก็มาซิงเกิลที่2ก็ อย่างที่รู้กันนะครับคุกกี้เสี่ยงทายก็โด่งดังเป็นพลุแตกเลยน้องก็มีส่วนร่วมติดเซบัสึในเพลง หลักเพลงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เพลงรอง อย่าง BNK48 เพลงชาติประจำวงน้องก็ติด เป็น center ด้วยนะครับส่วนเพลงที่3เพลงพลิ้วก็ให้เป็นเรื่องราวของเด็กๆ ไปนะครับก็ เป็นซิงเกิลที่ประสบความสำเร็จมากๆนะครับเฌอปรางก็ ต้องทำงานหนักมากๆเลยเพราะว่าสื่อต่างๆก็เชิญวง BNK48 ไปออกมากมายและส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะเชิญเฌอปรางไปด้วยและเฌอปรางก็ต้องทำหน้าที่ ตอบคำถามสื่อตอบอะไรต่างๆควบคุมน้องๆก็ถือว่าเป็นการ ทำหน้าที่ของกัปตันที่ดีมากๆนะครับจนมาซิงเกิลที่3ก็เป็นซิงเกิลโชนิจิ น้องก็ยังติดเพลงหลักอยู่เหมือนเดิมก็คือเพลงโชนิจิวันแรกนะครับก็ ซิงเกิลนี้พิเศษเลยก็คือไปเปิดตัวกันที่สนามราชมังคลาในงานฟุตบอลถ้วยพระราชทานคิงคัพของ องค์สมเด็จองค์ในหลวงรัชกาลที่9นะครับก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับที่วง BNK48 ได้ไปอยู่ตรงนั้นเพราะว่าความฝันของสมาชิก BNK48 รุ่นที่1ทั้งวงเนี่ยเขาฝัน ไว้ด้วยกันว่าจะต้องไปทำคอนเสิร์ตของตัวเองที่สนามราชมังให้ได้นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกที่ได้เหยียบราชมังแล้วก็เป็นเรื่องที่สุดยอดมากๆนะครับ ก็ผ่านไป3ซิงเกิลก็จะรวมเป็น1อัลบั้มนะครับ1 2 3ก็รวมเป็น1อัลบั้มก็เป็น อัลบั้มแรกก็คืออัลบั้ม River นะครับก็มีเพลง เดี๋ยวนะขอย้อนกลับมา3ก่อนนะครับซิงเกิล3ก็นอกจากโชนิจิแล้วก็มีเพลงรองด้วยก็คือเพลง อานาตโตะคริสต์มาสอีฟของแจนกับแก้วนะครับเพลง นาบิดาเซอร์ไพรส์ที่เตอหวานตาหวานเป็น center แล้วก็เพลงซากุระโนฮาบิราตา จิซึ่งเป็นเพลงพิเศษที่อยู่ใน theater นะครับเป็นเพลงที่แบบ เหมือนใช้ในการประกาศจบการศึกษาการ grad อะไรอย่างเงี้ยก็เอามารวมไว้นะครับเพลงนี้ไม่มี center นะครับเป็นถือว่าเพลงรวมนะครับอ่ะมา อย่างที่บอกไปครับครบ3อัลบั้มก็จะมี1 2 3รวมกันเป็นอัลบั้มพิเศษก็คืออัลบั้มแรกของวงก็คือ อัลบั้ม River นะครับก็มีเพลงพิเศษก็คือเพลง River นั่นแหละน้องก็ ติดเข้ามาด้วยเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ทำให้เห็นว่าเชอก็มีศักยภาพในด้านการเต้นที่ไม่แพ้คนอื่นนะครับก็เต้นได้ดีมากๆเพลง River เนี่ยเต้นยากมากๆนะครับก็ผ่านกันไปได้สุดยอดนะครับแล้วก็เข้าสู่ซิงเกิลที่4ก็คือ Kimi wa Melody เฌอปรางก็ยังคงติดเพลง Kimi wa Melody ซึ่งเป็นเพลงดักเช่นเคยนะครับแล้วก็ เพลงนี้จะมีชุดเซมบัสึที่สวยมากๆน้องก็ สวยเลยนะครับจากเท่ๆมาแล้วคราวนี้มาแต่ง ชุดหวานๆก็สวยไม่แพ้กันนะครับ แล้วก็เพลงรองก็จะเป็นเรื่องของฤดูใหม่ของรุ่น2แล้วก็ เพลงหมื่นเส้นทางซึ่งก็มี member ในรุ่น1ส่วนหนึ่งไปจัดทำนะครับก็ น้องก็ไม่ติดแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับติดคิมิวะนี่ก็สุดยอดแล้วนะครับแล้วก็ มาเข้าสู่ซิงเกิลที่5ซึ่งเป็นซิงเกิลที่ผมบอกไปตลอดแหละว่ามันจะมีการ ให้โอตะซื้อ CD หรือ music card แล้วก็จะได้โค้ดไปโหวต เพื่อจัดอันดับในงาน General Election นะครับซิงเกิลนี้เชอก็ ติด เพลงหลักเช่นเคยก็คือ BNK Festival นะครับแล้วก็เพลงนี้ได้อยู่ในแถวหน้าด้วยนะครับเพราะว่าเพลงนี้เขาเน้นเกี่ยวกับเหมือนเกมนะครับคอนเซปต์แบบเกมก็ อยู่ในแถวหน้าด้วยนะครับในเพลงหลักแล้วก็ เพลงรองเนี่ยเพลงมาตะเนี่ยก็เป็นการออดิชั่นกันด้วยเสียงเพลงซึ่ง เชอน่าจะไม่ได้ออดิชั่นนะครับเพราะว่าน่าจะเปิดโอกาสให้น้องๆแล้วก็ อีกเพลงหนึ่งก็เป็นเพลงพิเศษของเชอกับสิกที่ไปโชว์ที่ญี่ปุ่นนะครับก็เอามาทำก็คือเพลง เทโมเดโมนาบิดะนะครับก็ เป็นเพลงที่สุดยอดมากๆนะเวลาขึ้นโชว์ทีไรอะเพลงนี้จะได้รับเสียงกรี๊ดกราดมากเลยนะครับเชอกับสิกนี่เข้าคู่กันดีมากนะครับ แล้วก็มาถึงผลของ General Election นะครับก็ อย่างที่รู้กันแหละครับในครั้งแรกเชอก็ได้ที่1ไป งดงามงามงดมากๆนะครับก็ ต้องบอกว่าจังหวะนะยังไงก็ต้องเชอนะครับเชอเหมาะสมจริงๆเหมาะสมมากๆเลยแล้วก็เราก็ได้เห็นใน speech ของน้องแล้วว่าน้องแบกรับความกดดันต่างๆไว้มากมาย เลยนะครับ ก็ชื่นชมครับเชอสมควรได้กับตำแหน่งที่1ในงาน General Election ครั้งแรกมากๆแล้วนะครับน้อง รับผิดชอบวงน้องเป็นผู้นำของวงน้องดูแลเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดีมากๆนะครับวง BNK48 จะไม่ก้าวมาถึงจุดนี้เลยถ้าไม่มีเฌอปรางนะครับน้องสมควรได้ ตำแหน่งมากๆอยู่แล้วนะครับอ่ะไปกันต่อที่ ซิงเกิลที่6นะครับเป็นซิงเกิลที่ต่อเนื่องมาจาก ผลงาน General Election ก็เชอได้ที่1ก็จะอยู่ในเพลงหลักก็คือเพลง Beginner นะครับก็เอาอันดับ1ถึง16มารวมกันนะครับก็เป็นเพลงที่ ออกแนวแบบ ถ้าเนื้อหามันจะแบบแนวเพื่อชีวิตมากๆเลยนะครับเพลงลักษณะเพลงก็แปลกดีนะครับร้องเร็วมากเป็นเพลงที่เต้นยากเพลงหนึ่ง นะครับผมก็ชอบนะเพลงนี้ใครไม่ชอบไม่รู้แต่ผมชอบนะครับ ส่วนอันดับที่16ถึง32ก็เป็นเพลงรองไปก็คือเพลง คิมิโนโคโตกาซุกิดาการะที่ซัดจังเป็น center แล้วก็ เพลงที่3ก็จะเป็นเพลง Let You Go ซึ่งเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ Where We Belong ของ Music กับ Janice นะครับ ไปกันต่อที่4 5 6แล้วใช่ไหมพอ4 5 6ก็จะ มีการรวมอัลบั้มกันอีกครั้งนะครับก็เป็นอัลบั้มที่2ของวงก็คืออัลบั้มจาบาจานะครับเฌอปรางก็ ติดเพลงหลักเช่นเคยก็คือเพลงจาบาจานะครับ แล้วก็ เพลงรอง Reborn ก็เป็นเรื่องของอิซิลีนะกับ member อีกคนอื่นๆแล้วก็ เพลงที่3ก็คือ Bye Bye ในพลาสติก ก็เชอก็ติดเป็น center ด้วยนะครับเพลงนี้เขาจะเอา คามิเซเว่นแล้วก็1 ถึง 16เนี่ยมารวมกันแต่ว่าคามิเซเว่นจะโดนชูเป็นหลักเป็นเหมือนขบวนการ7สีนะครับใครไปดูได้ดู MV ก็จะชอบนะ MV มันแบบ เหมือนย้อนเราไปดูการ์ตูนตอนเช้าการ์ตูนกระบวนการต่างๆผมว่าสนุกดีตลกดีนะครับแล้วก็ ผ่านอัลบั้มที่2ไปก็ อัลบั้มที่2ไปเสร็จก็จะไปซิงเกิลที่7นะครับก็เชอก็ปรับลุคใหม่เลยจากผมยาวก็มาเป็นผมสาวผมสั้นซึ่งเชอก็อยากตัดมานานแล้วให้เหมือน ไซยาเน่หรือว่า ใครเนาะ นาจังนะครับก็ได้ตัดสักทีนะครับแล้วก็ได้เป็น center อีกครั้งกับเพลงหลักก็คือ77ดินแดนแสนวิเศษซึ่งเป็นเพลงที่แบบ นำเที่ยวทั่วเมืองไทยเลยซึ่ง ก็ต้องเป็นเฌอปรางเนี่ยแหละครับเป็น center เหมาะที่สุดแล้วกับเพลงนี้นะครับเพราะน้องคือผู้นำก็สามารถนำ ทุกคนไปเที่ยวเมืองไทยได้นะครับก็ เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับผมชอบชุดเซมชุดนี้มากเลยแบบน่ารักดีเท่ด้วยนะครับ แล้วก็เพลงรองก็จะเป็นเพลง ประกอบ ละครกับหนังเนาะก็ ละครวันเดียก็จะมีเพลง มี2เพลงก็คือเพลง สายซับ ก็มีเชออยู่ในนั้นด้วยนะครับแล้วก็ ลองกัน 7-8 คนที่เล่นด้วยกันนะแล้วก็ เพลงรองก็มบรก็เป็นเรื่องของปันกับ วีรยานะครับแล้วก็ เพลงประกอบ ภาพยนตร์วันเทคนะครับก็จะมี เธอได้ร้องเดี่ยวด้วยในเพลง It's Life นะครับ แล้วก็ เป็นเพลงภาษาอังกฤษล้วนๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นก้าวใหม่ของ BNK48 มาก แล้วก็เพลง It's Me ก็เป็นของจิ๊บไปนะครับ ก็ หนังยังไม่ฉายนะครับ ถูกเลื่อนไปก่อน ก็เดี๋ยวรอสถานการณ์ดีขึ้นก็คงได้ดูกันแหละ นะครับ เนื้อหาก็ดีน่าจะดีแหละนะครับ แล้วก็มาซิงเกิลที่ 8 ซิงเกิลที่ 8 ก็จะเป็น High Tension น้องก็ติดเหมือนเคยนะครับ ก็ติดเซมบัสึเพลงหลักก็คือ High Tension เช่นเคยนะครับ ก็ ซิงเกิลนี้ชุดแบบสีสัน โดนใจมาก ผมชอบนะครับ รูปที่แถมมาของเชอร์สวยมากๆเลย ชอบมากนะครับ แล้วก็ เพลงรองก็เป็นโดดีดงกับจากใจผู้สาวคนนี้ของไทยบ้าน XBNK48 น้องไม่ได้เล่นก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ สังเกตได้นะครับว่า อ่านข้อมูลมา 8 ซิงเกิลกับ 2 อัลบั้มเนี่ยเชอร์ติดซิงเกิลเพลงหลักหมดเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ คือถ้ากัปตันไม่ติดก็จะดูแปลกๆเนาะ แต่น้องที่น้องติดได้ก็เพราะความสามารถแล้วก็ความทุ่มเทนิสัยของน้องล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็ ในซิงเกิลที่ 8 ก็จะเป็นการ เอาผลจากโค้ดโหวตอีกเหมือนกันนะครับ ไปจัดงาน General Election ครั้งที่ 2 ก็ผลก็ประกาศออกมาแล้วนะครับ ก็คือเชอปรางได้ที่ 2 ก็ไม่เป็นไรครับ ผมดูวันประกาศผลครับผมก็รู้สึกว่าแบบ เชอปรางเขาก็ไม่ได้ผิดหวังอะไรนะเขาก็ ยินดีกับเจนด้วยแล้วเหมือนน้องโตขึ้นนะน้องยอมรับสภาพน้อง โอเคอ่ะที่ได้เห็นน้องคนอื่นๆได้ขึ้น มารับตำแหน่งแทนอะไรเงี้ยขึ้นมาทำหน้าที่แทนเหมือนผลักดันส่งต่ออะไรเงี้ยน้องดูเป็นกัปตันที่ใจกว้าง มากๆนะครับ เป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากๆเลยนะครับอ่ะคราวนี้ก็มาผลงานละครและหนังบ้างนะครับ น้องก็ได้เล่นเยอะเลยก็ ตั้งแต่ Home Stay นะครับไม่นับ Girls Don't Cry ที่มันเป็นสารคดีของวงนะครับ เอาที่ได้เล่นเนี่ยก็จะมี Home Stay นะครับ ที่เล่นกับเจมส์ธีรดลก็ เล่นได้ดีมากๆนะครับ สร้างปรากฏการณ์ใหม่ขึ้นมาเลยว่า เฌอปรางได้เล่นหนังแล้วนะครับ แล้วก็ ที่ประทับใจมากที่สุดที่เพิ่งจบไปไม่นานก็คือ One Year นะครับ ซีรีส์ One Year 365 วันบ้านฉันบ้านเธอนี่แบบ เชอสุดยอดจริงๆอ่ะพัฒนานะการเล่นการแสดงออกมาได้ ดีมากๆดูแล้วจี๊ดทุกฉากเลยนะครับ เก่งจริงๆนะครับ ก็ เป็นผลงานโดยรวมของเชอปรางทั้งหมดนะครับ ถ้าหลุดรอดอะไรไปก็ขอโทษมานะที่นี่ด้วยนะครับอ่ะคราวนี้มาพูดถึงเรื่อง นิสัยใจคอของเชอมั่งนะครับ ก็ เชอก็ เป็นเชอนี่แหละครับ มีความเป็นผู้นำมีความรับผิดชอบสูง มีความ อยากก้าวหน้าทะเยอทะยานทุกอย่างนะครับ เหมาะสมกับการเป็นผู้นำมาก แล้วก็ นอกจากนั้นแล้วก็มีความเอาใจใส่ member ทุกคนด้วยนะครับ เราก็จะเห็นว่าแบบ เวลาออกสื่อแล้วเนี่ย เวลา member ไม่รู้จะตอบคำถามอะไรเงี้ยเชอก็จะช่วยตอบให้ช่วยส่งให้น้องๆแต่ละคนมีโอกาส ดันขึ้นมาโดดเด่นฉายแสงขึ้นมานะครับ น้องไม่ได้อยากเด่นแค่คนเดียว ก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ น้องก็ จิตใจดีอ่ะหลายๆเรื่องนะครับ ลองไปตามๆกันดูนะครับ มีคลิปมีอะไรเยอะแยะอยู่แล้วนะครับ ก็ ลองไปติดตามกันนะครับ ก็น้องสุดยอดจริงๆ ก็เหมาะสมแล้วนะครับ ที่จะเป็นกัปตันของวง เนี่ยแหละ แล้วก็จนกว่าน้องจะจบการประกาศจบการศึกษาเนาะก็คิดว่าถ้าจบการศึกษาต่อไปน้องก็คงไปทำอะไร ได้อีกเยอะแยะเลยนะครับ ด้วย ความสามารถของน้องจิตใจของน้อง อย่างนี้นะครับอ่ะสุดท้ายก็มาถึงช่วงอวยพรนะครับ ก็ขอให้เฌอปราง มีความสุขมากๆ สมหวังทุกสิ่งคิดอะไรก็สมปรารถนานะครับ แล้วก็ เรื่องเรียนก็ไม่ต้องห่วงแล้ว เรียนจบแล้วนะครับ เรื่องผลงานก็ขอให้มีงานเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ได้งานหนังงานละครเห็นว่ามีละครเรื่องใหม่ด้วยนะครับ ของ Cat Radio แล้วก็ งานหนังก็อยากให้มีอีกนะครับ แล้วก็ ขอให้ สุขภาพแข็งแรงไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ไข้นะครับ แล้วก็ อยู่เป็นร่มโพร่มไทรของน้องๆกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอ อนุญาตอำลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกริ้งกุ้งกริ้งให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน อย่าลืมไป เขียนอวยพรให้กำลังใจ อวยพรวันเกิดให้น้องเฌอปรางด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ